สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอข้าวต้มปลากระพงค่ะ เริ่มจากทำข้าวต้มมันก่อนเลยนะคะ เราใช้ข้าวหอมมะลิค่ะ ขณะที่เราต้มก็จะคอยคนเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้เม็ดข้าวติดอยู่ที่ก้นหม้อค่ะ เราชอบข้าวต้มแบบเป็นเม็ดนะคะ ก็จะต้มให้สุกประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้มน้ำซุปกันเลยค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อนใส่รากผักชี พริกไทยเม็ด แล้วก็ข่าค่ะ หรือถ้าไม่มีข่าใส่ขิงแทนก็ได้นะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสเห็ดหอมค่ะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลาค่ะ ค่อยๆปรุงแล้วก็ชิมรสตามชอบนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เนื้อปลากระพงได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเนื้อปลากระพงสำเร็จรูปแบบแช่แข็งมาแล้วอะค่ะ จะหั่นเป็นชิ้นๆมาเลย ใส่หอยเชลล์อบแห้งค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่ในน้ำไว้ค่ะ เห็ดหอมค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นชิ้นแช่น้ำไว้ค่ะ พอน้ำเดือดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามกันเลยนะคะ ใส่ใบขึ้นฉ่าย โรยด้วยกระเทียมเจียว สุดท้ายโรยพริกไทยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาชิมกันเลยค่ะ